เกษตรกรรมคืออาชีพเก่าแก่ที่ไม่มีวันหมดค่า ตราบใดที่คนยังคงบริโภคผลผลิตทางการเกษตรเป็นหลัก แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่เกษตรกรรมก็ยังคงมีความสำคัญ สถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตร FARMTV จะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญสำหรับเกษตรกรไทยที่พัฒนาการเกษตรไปพร้อมๆกับยุคสมัย จะเป็นการพัฒนาที่เพิ่มคุณค่า เพิ่มผลผลิต และยืนหยัดได้ตลอดไป สำหรับแนวคิดในการจัดตั้งสถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตร FARMTV เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารทางด้านการเกษตรในทุกรูปแบบ ให้กับเกษตรกรและประชาชนทุกกลุ่มจะเป็นช่องทางในการเผยแพร่ความรู้ข้อมูลทางด้านเทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่ เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคการเกษตร ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการเกษตรกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียและภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นการเตือนภัยและการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์เพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นทั้งจากสภาพอากาศและศัตรูพืชอีกด้วย ที่สำคัญคือเพื่อสร้างความเข้าใจและทัศนคติที่ดี สร้างความเชื่อมั่นและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในส่วนของแนวทางดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายด้วยการสนับสนุนการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับเกษตรกรรม การจัดหาแหล่งน้ำและพัฒนาระบบชลประทาน ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรและพัฒนาระบบสหกรณ์รวมตลอดทั้งกระบวนการผลิตและสินค้าเกษตรกรรม ในส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากสถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตร FARMTV จะเป็นการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อโทรทัศน์ได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม เนื่องจากจะเป็นแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารทางด้านการเกษตรในเชิงนโยบาย การแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรของทางภาครัฐ รวมถึงรู้ทันต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เกิดความตระหนักและปรับใช้ให้เข้ากับเหตุการณ์นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างทัศนคติที่ดีต่อองค์กรทางด้านการเกษตร โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะเข้าถึงเกษตรกรและประชาชนทั่วไปโดยตรง สำหรับรายการที่นำเสนอทางสถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตร FARMTV โดยจะเน้นนำเสนอรายการสดเจาะตรงกลุ่มผู้รับชมเกษตรกร ประชาชนและผู้ประกอบการทั่วไป รายการสารคดีโครงการพระราชดำริต่างๆ และจะเพิ่มในส่วนของสารคดีที่เกี่ยวข้องกับวิถีชาวบ้าน การประยุกต์ใช้แนวพระราชดำริ ปรัชญา ความรู้ผลงานและความสำคัญเป็นหลัก ส่วนรูปแบบรายการที่จะเผยแพร่ผ่านสถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตร FARMTV แบ่งเป็น 4 กลุ่มคือ 1. กลุ่มรายการโครงการพระราชดำริ 2. กลุ่มรายการข่าว 3. กลุ่มรายการวิเคราะห์ข่าวและสถานการณ์ 4. กลุ่มรายการสารคดีด้านการเกษตรและสาระบันเทิง สถานีโทรทัศน์เพื่อการเกษตร FARMTV ออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมง